ทำไมแข้งขายาวอย่างนี้เนี่ย
ว้าวยีราฟมาแล้วพี่สินิทยีราฟมาแล้ว
โอ้
สินิทครับเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปดูยีราฟนะลูกนะ
แล้วลูกโอ้มันเอาเข้าไปข้างในเลยเหรอเรา
โอ้
ใช่พี่
เราเราเราไม่ต้องเปิดกว้างเราไม่ต้องเปิดกว้าง
เขาถึงบอกไงว่า
เชอะ สินิทเราไปให้ตัวนี้ดีกว่าลูก ตัวนี้มันเจอพวนละ
มาลายด้วยเห็นไหมมีมาลายด้วยซีบรา
โอ้
สินิทดูตัวนี้
นู่นนะซีบราด้วย
เอายืนยืนยืน
ซีบราด้วย
เฮ้ย
นี่สินิทครับ
เฮ้ยชื่อหมอเอา
มาแล
ช้อ
วเปิดกระจก
มาแล้วมาแล้ว
เอาอย่าอย่าอย่าไปเปิดกว้าง
หน่อย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆอย่าพึ่งเอ้ยพอแล้วพอแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
กว้างไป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 
เอาเอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
ว้าวซินิกลัวไหม ซินิกลัวไหมลูก เย
ไป้
มันลูบลูบจมูกเลย
อืม ทำไมตัวยาวอย่างนี้เนี่ยนี่
มาทีนี้ไหนปนเลยดิทีนี้
นี่ไงเอาป้อนสิอ่ะ อ่า
เอาสนิทอะ
ทีนี้ป้อนนี้รับไหม
ซินิป้อนยีราฟหน่อยครับ เยอะ <laughs> อ่ะป้อนอีกป้อนอีก
มันอีกแล้วไหนไหน
อ่าป้อนอีกป้อนอีก ว้าว
พี่ดูมันเลียกระจก
ว้าวอู้ตัวใหญ่มากเลยครับ
เอาเลียกระจกเหียอะไร <laughs> ยินิดดู
นี
ดูมัน่เลียกระจกสินิดดิ
อ่า
ลิ้นก็ยาว
อ่ะอ่ะซินิครับป้อนป้อนหน่อยลูกอ่ะ พี่ซินิครับป้อนพี่ยีราฟหน่อย ซินิ
ยีราฟคอยาวขาก็ยาวตัวก็ยาว
นู่นนกกระจอกเทศเนี่ยของจริงแล้วน่ะ
อุ้ยอุ้ยชินิดระวังมัน
ซินิเข้ามาแล้วเอาให้สิลูก
เอาดิ เฮ้ เห็นบอกเฮ้ เอาดิ